ก็ อันนี้ก็ทิ้งมาไว้ประมาณ2แดดแล้วนะครับ คือด้วยความที่มันเป็นเกลือครับ มันค่อนข้างชื้นเนี่ยผมจับดูยังชื้นอยู่เลยเนี่ย ข้างล่างยังชื้นอยู่เลยอะ แต่ข้างบนเนี่ยแห้งละแต่ข้างล่างนี่เหมือนยังชื้นอยู่ ผมว่า คือเวลาเราจะเอาออกนะครับพยายามอย่าไปหยิบแล้วก็ดึงมันออกมา เพราะว่า มันอาจจะหักได้นะครับ เราก็ค่อยๆแซะเกลือหรือแซะทรายหรือแซะอะไรกรวดอะไรของเราอ่ะ ค่อยๆเอามาแบ่งออกมาทีละนิดนะผมว่าผมยังไม่เอาออกดีกว่า กลัวข้างล่างมันยังไม่แห้งเพราะว่า ข้างล่างนี้ยังชื้นๆอยู่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆแซะออกมาให้ดูกันนะครับ นี่ก็พยายามเอาออกมาจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคว่ำออกมาเลยแต่ผมว่า ตรงนี้มันยังดูยังชื้นอยู่ยังเปียกอยู่ผมยังไม่อยากจะไปจับเขาเยอะนะครับผมกะว่าเดี๋ยวผมจะวางตากแดดไว้ตรงนี้อีกสัก ประมาณสัก1แดดพรุ่งนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มฉีดล้างเกลือตรงนี้ออกแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ารูปทรงจะเป็นยังไง พามาให้ชม ตอนที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณ 4-5 วันได้อันนี้คือแบบแผ่นนะฮะ ที่เราทำอยู่ในถาดมันก็จะออกไปในลักษณะของเป็นคล้ายๆเหมือนหินแผ่น แต่มันก็จะออกบางๆเนาะ ประมาณนี้ครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นหินที่เราทำในถังนะครับ ทำในถังไอ้คือในถังเนี่ยเราทำท่านี้เนาะ นี่เราเทปูนท่านี้ แต่พอเอาออกมาปุ๊บนะมันก็จะออกมาประมาณนี้โอเคนะครับ พอเราทำได้แล้วก็ถ้าใครที่ อยากจะเป็น พวกหินต่อหินอะไรเราก็เนี่ยเราก็ออกมาในลักษณะเนี้ย มันก็จะเป็นหินต่อเราก็ทำขาตั้งอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เชื่อมต่อกันเอาไว้ น่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ดูเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปบำบัด นะฮะ บำบัดก็บำบัดให้นานที่สุดนะครับ ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้